คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูซอยแห่งหนึ่งค่ะเขาบอกว่าถ้าเจอภาพนี้วัยรุ่นฟันน้ำนมมาเป็นแก๊งจะกล้าผ่านไหมไปชมค่ะ คุณผู้ชมคะขออภัยที่ไม่ได้ใช้ทรงอย่างแบดนะคลิปมาเป็นเพลงนี้แต่จะบอกว่าซอยนี่โอ้โหวัยรุ่นฟันน้ำนมใส่หมวกกันน็อก ขี่จักรยานไม่ใช่สิปั่นจักรยานนะเนี่ยมาเป็นกลุ่มแก๊งเลยคุณผู้ชมหกคนเขาโพสต์ใน
อืม ครับ
TikTok นะคะแล้วเขาก็บอกว่าแถวนี้มันเถื่อนนี่หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะบางคนบอกว่ารุ่นนี้ไม่กลัวหรอกนอกจากแม่อ่าน้องอาจจะกลัวคุณแม่บางคนบอกว่ารุ่นนี้เขานอนสองทุ่ม
อ๋อ
นี่หมายความว่าหลังจากสองทุ่มเนี่ยผ่านได้จะไม่มีน้องอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม
เข้านอนหมดแล้ว
ใช่เดินแรงแต่เด็กเลยนะพ่อหนุ่ม
นี่
โอ้
ถ้าเดินนี่แบบอืมกลางเลยนะมา
ใช่ดูสิแต่ละคนโอ้โหท่าเดินนี่ไม่ยอมใครเลยนะคุณผู้ชมแล้วพอมีมอเตอร์ไซค์ผ่านเขาถ่ายรูปปั๊บเนี่ยหันไม่มองเขาด้วย
นี่
เนี่ย
ครับ
รุ่นนี้เขานอนสองทุ่มอ่ะคุณผู้ชมเขาก็เป็นคลิปที่เรานำมาฝากกันนะคะเป็นกลุ่มวัยรุ่นฟันน้ำนมในพื้นที่ของตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อืม
เห็นแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องกลัวหรือว่าน่ารักดีเออเอาภาพนี้มาฝากกันนะคะ
อืม ยังไงเล่นกับเพื่อนระวังรถนิดหนึ่งนะครับ
เออใช่เป็นห่วงค่ะ